นะคะกับมีมัดกาแบบนี้แหละค่ะนี่นะคะ เป็นมัดกาที่ลกนะคะ ตอนนี้เขามาตักกานะคะ เขามาตักกาเพื่อมาลกกาเพื่อไปไว้ถดำนะคะ เพราะว่ายังบ่พ่อนะคะหม่องที่ดำหน้าหม่องหน้าโนนยังบ่พ่อนะคะ เบิ่งนะคะ บรรยากาศตอนนี้ก็เริ่มลกกาลกหยังกันนะคะดีก็เป็นข่าวที่ห้าวดำสิเอาไปดำนะคะเฮาลกกาไว้นะคะ เบิ่งนะคะนี่ก็เป็นมัดกานะคะ มัดเข่านะคะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง นะคะก็เป็นมัดเข่ามัดกาของเฮานะคะดิชาก็เอาบรรยากาศการดำนาการลกกาใบชมนะคะ มือนี้วันที่สี่กรกฎาคมสองห้าหกหกนะคะ นี่นะคะการลกกากับเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะเขาก็ลกกานะคะลกกา นี่นะคะ เขาก็ลกลักษณะแบบนี้นะคะกะลกแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะการลกกาก็ลกแบบนี้เลยนะคะลกแบบนี้นี่ค่ะบ่มีน้ำหลายนะคะก็ลกลกลกใหญ่มันขาดนะคะ นี่ค่ะลกแบบนี้เลยนะคะ เอามาให้ชมนะคะ ว่าลกแบบนี้ นี่นะคะก็คือการโลกานะคะ นี่เป็นการโลกานะคะ เบิ่งนะคะ ผู้ชำนาญการโลกาก็สิโลกแบบนี้ละค่ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บนี่เอาว่างไว้ว่างไว้เพื่อล่อร่วมกันนะคะ อันนี้นะคะนี่ก็เตะกานะคะ เตะกา แล้วก็เอาไปทอบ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 นะคะ นี่ทอบทอบทอบ นี่ก็ได้ทอบนะคะ ทอบทอบทอบค่ะทอบทอบ นี่นะคะ นี่นี่นั่นเบอร์นะคะเตะ นั่นนั่นเห็นบ่คะนี่ค่ะเตะเตะแล้วก็ทอบทอบนะคะนี่ทอบทอบเลยนะคะ คุณยายโหนงค่ะ คุณยายลีดค่ะ เออ คุณยายลีดนะคะ เป็นผู้ทอบนะคะ โอ้ย เก่งแห้งค่ะ ทุกๆคนมีความขยันแล้วก็มันแห้งค่ะ สำนึงบ่ได้ว่าสิมานะคะ เงินซื้อบ่ได้นะคะ มาด้วยใจทั้งนั้นเลยนะคะ มาด้วยใจทั้งนั้นทุกๆคนนะคะ มือนี่นะคะ มาซอยกันด้วยใจการกรรมวิธี
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เอามาค่ะมาโชว์หน่อย
เห็นไหม
อันนี้เป็นคุณยายหลิดนะคะ คุณยายหลิดนะคะนี่ค่ะ อันนี้นะคะนี่กามาสวยๆเลยค่ะ ของคุณยายนะคะ ดูนะคะ นี่บ่แม่นว่าสำนึงสิได้มาได้เด้ค่ะ เงินซื้อบ่ได้ค่ะ ยุ่งนี่นะออกนะคะ นี่จังสีเลยนะคะเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดแบบธรรมดานะคะเฮ็ดแบบคุณภาพนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ดีนะคะ เห็นบ่คะดีค่ะเฮ็ดหน้าบ่ได้เฮ็ดง่ายนะคะกว่าสิได้เข้ามานะคะกิโลก็ขอให้ได้แพงๆแน่เด้อค่ะเบิ่งที่ราคานี่เวลาลกนี่ค่ะลกเบิ่งที่ราคานี่ค่ะกลัวเช่าอะไรเช่าหน้าเฮาสิอันนี้ได้นะคะ นี่ลกกานะคะลกกานั่นทางพุ่นกัดมีการเตะกานะคะ นี่ นี่นะคะ เดี๋ยวนี่ค่ะ เตะกานะคะ
เห็นอีหลีได้นี่
นี่นะคะ ดีค่ะ โอ้ย มาด้วยใจนะคะตั้งใจตั้งหยังเฮ็ดเลยนะคะดี เตะออกนี่คือเตะให้ขี้ต้มมันออกนะคะแล้วก็ล้างเหงื่อล้างง่ายออกนะคะก็คือเศษสกปรกนี่นะคะ ออกนี่นะคะก็สะบัดสะบัดสะบัดนะคะ พี่น้องเฮ้านี่นะคะ มาซอยกันเอาใจมาซอยเลยนะคะเขาย่าป้าปิ้งก็กินน้ำกัน เขาก็กินน้ำกันนั่งน้ำกันโอ้ยมัวแน่งเคยบ่คะดำไหนดำนารวมกันแล้วก็มากินนั่งกินเขาน้ำกันโสเลกันบรรยากาศเก่าๆของเฮายังมีอยู่นะคะ อยู่บ้านด้วนยายอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษค่ะ นี่นะคะโลกาเด้อค่ะนี่มาโลกาน้ำกัน กาที่ตั้งเฮาลกมาวางเรียงกันไว้แล้วนะคะ นี่เห็นบ่คะนี่ก็คือต้นกล้าต้นเขานะคะ เอิ้นว่าต้นกล้านะคะก่อนสิเอาไปด้ามเอิ้นว่าต้นกล้านะคะ เมื่อกี้ก็เกือบถือขี้ต้มค่ะ พี่น้องเตะกล้ามากก็เกือบถือขี้ต้มเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่เป็นมัดกล้าเนาะค่ะนี่เนาะเคยฟังแต่ในเพลงว่าตอกมัดใจ อันนี้ตอกมัดกล้านะคะ ใส่ใส่ตอกนะคะ มัดนะคะ นี่ สิบอกให้ว่า เฮาเข้าลกกาเฮาใส่ตอกนะคะ ในการมัดนะคะ เดี๋ยวนิชาเสียเอาให้เบิ่งว่าตอกเป็นแนวใด นี่นะคะก็เป็นตอกเขาเอ่นว่าตอกก็คือการจักสารตอกมาจากไม้ไผ่นะคะ เพื่อสิเอาไปมัดกานะคะ นี่ค่ะตอกที่เคยได้ฟังเพลงตอกมัดใจตอกมัดกาอีหยังก็คือแบบนี้นะคะ ที่เคยได้ฟังเพลงตอกนี่นะคะ นี่ค่ะเห็นบ่คะกาเป็นจัก บางๆจักไม้ไผ่บางๆเราก็เอาไปมัดกานะคะ นี่นะคะ นี่เห็นบ่คะเห็นบ่คะมันเป็นแบบนี้นะคะ จากสารไม้ไผ่นะคะ เพื่อที่สิเอาไปมัดเพื่อที่สิเอาไปมัดกานะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศนะคะ บรรยากาศมีหอนเสียงเกียดเสียงหยางร้องแล้วนะคะขนาดบ่ทันคำนำนี่ค่ะตอกตอกตอกนะคะ นี่คือตอกมาจากไม้ไผ่นะคะ ไม้ไผ่มีประโยชน์หลายอย่างค่ะ พอเฮามัดมาเห็นบ่คะมันก็สิมีลักษณะจังสี่เห็นตอกบ่คะนี่คือตอกหรือไม้ไผ่ที่เฮาจักมาก็สิมีลักษณะแบบนี้นะคะ มัดเป็นมัดเป็นมัดเลยนะคะ นี่ค่ะ เห็นบ่คะนี่ละคือมัดกาก็เอาตอกมามัดนะคะ ตอกมัดกาไม่ใช่ตอกมัดใจนะคะ ใส่ไม้ไผ่จากสารเป็นเส้นเล็กๆ เอามามัดกับต้นข้าวเอิ่นว่าตอกมัดกานะคะ นี่เห็นอยู่นะคะ บรรยากาศเก่าๆตั้งเฮาเนาะค่ะ